ที่ 25 สิงหาคมนะครับ 2568 ครับผม เฮ็ดเถรตีกลับครับ ตีเข้าในนะครับผม ระบบไกลปืนนะครับผม เบิ่ง สุดยอดเลยครับระบบนี้ ผมคือไปเห็นมาตอนไปอ่างทองเมื่อวานนี้นะครับผม ระบบนี่สุดยอดครับผม ค้อนมันสิสูงอีกพร้อมนะ แบบแจ๋วนะครับผม บ่มีหลักลั่นแน่นอน กระโจมนี่ก็แบบใหญ่นะครับผม 32 เซนนะครับผม ความใหญ่ กลางนี่ 34 เซนนะครับผม แบบใหญ่เลยนะครับผมนี่ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งความยาวนะครับผม ความยาวอยู่ที่เมตร 4 เมตร 5 เซนนะครับผม ใบใหญ่มากนะครับผม ตัวนี้มันเป็นกระโจมนะครับผม ผมเอามาดัดแปลงใส่เอานะ นี่ ผมเอาน็อตขันใส่เอา ยิงหัวเสา น็อตหัวเสาใส่พร้อมนะครับผม ตัวนี้มันสิเป็นเถรเปิดประทุนนะครับผม ผมตัดออกมา เนี่ย ตัดออกมาแล้วมาเสริมเหล็กใส่จังซี่นะครับผม สุดยอดมากนะ ใบนี่ ใบใหญ่แฮง สวยงามแฮง น่าเหยียบแฮงนะครับผม ต่อนกนี่น่าเหยียบแฮง หางบ่มีหักครับ มันใหญ่ครับ ใหญ่แบบกระโจมเลยนะครับผม โอ้ สวยงามแฮงใบนี้ ตีบ่มีพลาดนะครับผม ทำระบบมาแน่นอนแล้วนะครับ แจ๋ว